เก็บอะไรมันตีฉันเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวคุณพี่ครับ เลิกตามหรือยังนะฮะตามไม่เลิกลาเชียวโอ้โห เอาละวิ่งวิ่ง โอ้โหคุณพี่ครับคุยกันก่อน เออ สวัสดีค่ะทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LazyBear กันด้วยนะคะและในคลิปนี้นะคะเราก็อยู่กันในเกม Minecraft ในเวอร์ชัน 1.19 นั่นเอง มาเปิดตัวในเกมใหม่ซีรีส์ใหม่กันบ้างนะทุกคนจริงๆเกม Minecraft เนี่ยเป็นเกมแรกเลยนะที่หวายคิดว่าจะทำการ cast ลงช่องนะแต่ก็ไม่รู้ทำที่ท่าไหนอะกลายมาเป็นเกมลับเฉยเลยอะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราทำการสร้าง world กันก่อนเลยนะนี่ตั้งชื่อก่อนฮึบ นี่ Lazy Bear เป็น season ดีไหม season ถ้าเกิด season นี้ประสบความสำเร็จใช่ไหมก็อาจจะมีแบบ season 2 3 4 5 6 7 8 ตามมาก็ได้นะทุกคนโอเคต่อไปเลยหวายขอทำการปรับ chunk เป็น 6 ละกันเนาะโอเคเปิดโชว์ coordinate ด้วยอ่ะประมาณนี้ multiplayer ปิดหน่อย <laughs> จะเล่นคนเดียวโอเคเมื่อเราทำการตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำการสร้าง world กันเลยฮึบ มาดูกันซิว่า map ที่เราเจอนะคะจะเป็น map แบบไหนนะทุกคน โอ้โหทุกคนนี่เราเกิดมาก็อยู่ในโลกเอสกิโมเลยอะทุกคน เดี๋ยวฉันอยากเกิดบนทุ่งหญ้าอันเขียวชอุ่มมากกว่านะแต่ทำไมมาเกิดอยู่แถวนี้ได้อะทุกคน คืนแรกของหวายจะรอดไหมเนี่ยโอ้โหมีน้องหมีเต็มไปหมดเลยโอเคตรงนั้นมีต้นอ้อยโอ้โห อย่ากัดอย่ากัดฉันอย่ากัดฉันอย่านะอย่าอย่าอย่านะอย่านะนะฮึบกระโดดก่อน ไม่เอานะไม่เอานะโอ้ยอย่าตามมาอย่าตามมาโอ้เพราะว่ามันมีลูกด้วยใช่ไหมอ่ะมันก็เลยตามล่าเราเดี๋ยวคุณพี่ครับใจเย็นกันครับ ผมไม่ได้จะตีลูกคุณพี่นะคุณพี่ใจเย็นอย่าเพิ่งมาโอเคเดี๋ยวเราระหว่างที่วิ่งหนีนะ โฉบไปเอาโอ้โหไม่น่าโฉบทันไปดีกว่าไปดีกว่าโอ้โหตรงนั้นมีเห็ดแดงด้วยทุกคนโอเคเดี๋ยวเราวิ่งหนีก่อนโอ้โห จะรอดไหมนะ คืนแรกก็แบบแจ็คพอตเลยอ่ะเกิดมาบน เมืองหิมะ อึ๊บ โอ้ยจะทันไหมเนี่ย ตามอยู่ไหมเนี่ยโอ้โหเป็นขบวนเลยตามไม่เลิกเลยทุกคนเดี๋ยวเราหนีเข้าไปใน เป็นป่าอเมซอนดีกว่า ป่าอเมซอนใช่ไหมอ่ะน่าจะใช่นะ อึ๊บ โอ้ยกบโอ้เราเจอกบด้วยทุกคนสวัสดีครับอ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 บเจ้ามนุษย์อย่าเข้ามาใกล้ฉันนะ เอากระโดดเข้าหน้าไปเลย โอ้ยตรงนี้มีเห็ดด้วยทุกคนโอเคเดี๋ยวเราจะทำการเก็บดอกใบเพาะปลูกกันฮึบ นี่ฮึบ คนอื่นเกิดมาวันแรกทำไรตัดต้นไม้ ส่วนดิฉันทำไร เก็บอะไรมันตีฉันเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวคุณพี่ครับนี่มันทุ่งหญ้าอเมซอนนะคุณพี่คุณพี่ต้องอยู่เมือง <laughs> คุณพี่ต้องอยู่ขั้วโลกเหนือสิตามผมมาได้ยังไงเนี่ยฮะโอ้โหอย่าเพิ่งตามคุณพี่ จะตกแล้วจะตกแล้วนี่ฮึบฮึบฮึบ เลิกตามหรือยังเนี่ยฮะเอาไม่เลิกลาเชียวโอ้โห เอาละวิ่งวิ่ง ฮึบฮึบ ชึบ ขึ้นภูเขาแล้วจังหวะนี้ไอ้ทำไมฉันขึ้นไม่ได้ โอ้โหคุณพี่ครับคุยกันก่อน ไม่น่าปิดตั้งค่ากระโดดแบบ auto jump เลยอะ โอเคไม่เป็นไรในคืนแรกมันก็อาจจะแบบทุรักทุเลสักนิดนึงกันเนาะโอเคเราทำการกลับไปยังจุดนั้นดีกว่าเอ้ยจะมีใครตามมาอีกไหมเนี่ยรอบเนี้ยไม่น่ามีแล้วมั้ง เจ้าหมีนี่นะ โอเคเดี๋ยวเราทำการตัดต้นอ้อยก่อนทุกคนฮึบ ชึบเอาละ นี่ อ้อยกระจายกระเจยหมดเลย ฮึบตรงนี้ลื่นมากเลยเวอร์ชั่นใหม่นี้แบบภูเขาแบบสูงมากอะทุกคนตรงนี้จะมีอะไรให้เราเก็บไหมเนี่ย <laughs> เก็บเผื่อไว้เฉย อะไรก็ได้อะที่ไม่ใช่เจ้า polar bear อีกทำเกือบตุยในคืนแรก ไม่เกือบอะตายไปแล้วนี่ โอเคเราเก็บต้นไม้แถวๆนี้ไปดีกว่าเอาไว้เป็นแบบอาวุธป้องกันใช่ไหมนี่ตัดต้นไม้เลยฮึบ ใช้อ้อยในการทุบนี่ปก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  ฮึบ อึบทุบเก็บไม้ก่อนเก็บไม้ก่อนนี่หวังว่าจะไม่มีตัวอะไรมาทำร้ายเราอีกนะทุกคน <laughs> คืนแรกก็คือตายไปแล้วรอบนึง ถ้าเกิดเล่นเป็นโหมด hardcore นี่ก็คือแบบจบก้า เล่นเปิดคลิปไม่ถึง10 นาทีตายแล้ว โอเคเก็บต้นไม้ก่อน โอ้โหยังมีอีกแล้วเนี่ย ฮึบ แงนเข้าไป ต้นไม้ต้นนี้สูงมากอะ ฮึบโอเคเรียบร้อยขุดลงอีกนี่ ฮึบ อีกอันนึง ฮึบ อึบเอาอีกแล้วเนี่ย ฮึบโอเคเรียบร้อยเมื่อเราได้กองไม้จำนวนหนึ่งแล้วก็ทำการ craft โต๊ะ crafting ดีกว่าทุกคนนี่ฟึบ craft เสร็จไม้มาด้วยชึบ โอเคตั้งโต๊ะเลย อึบตั้งไกลไปปะเนี่ยโอเคทำการ craft ดาบก่อนเลยสลับที่นี่เก็บไว้ชึบ ครับนี่ขวานด้วย craft อะไรอีกดีเอาไม้ไปแปรรูปให้หมดเลยดีกว่าไหมนี่แปรให้หมดเลย <laughs> โอเคเดี๋ยวเราทำการ craft stick อยู่ตรงไหนเนี่ยนี่ชึบชึบ เอาวุธเอาอะไรดีดีกันนี่ขวาน โอเคเรียบร้อย นี่ เดี๋ยวเราไปหาทำเลที่มันดีกว่านี้ดีกว่าทุกคน โอ้ตรงนี้มีแกะด้วย นี่ ขอฟาดเลยนะฮึบนี่นะ เอาฟาดไม่โดนอีกเอ๊ะ เรียบร้อยได้ขนแกะมันหนึ่งตรงนี้ก็มีแกะด้วยทุกคนจัดการน้องก่อนเลยฮึบนี่นะฮึบเรียบร้อย นี่คืนแรกเราจะไม่อดตายแล้วทุกคน <laughs> เรามีเนื้อน้องแกะแล้วนะ โหข้างหน้ามีถ่านด้วยอ่ะ โอเค จะตัดต้นเห็ดอันนี้ไปด้วยดีไหม <laughs> เดี๋ยวค่อยดีกว่าเนาะ โอเค ตรงนั้นก็มีถ้ำด้วย เราอาจจะได้ทำการลงถ้ำในคืนแรกนะคืนแรกอาจจะไม่นอนแต่ก่อนอื่นทำการฆ่าน้องหมูก่อนฮึบ ฮึบนี่ฉันขออาหารหน่อยนะ นี่ตัดต้นไม้ต่อเลยโอ้โห ตรงนี้ไม่น่าจะปลอดภัยมั้งเนี่ย ไปตัดตรงอื่นดีกว่านะ อันนี้ล่ะ นี่ตัดตรงนี้ฮึบปึ้มปึ้มปึ้ม ฮึบ ฮึบ ตึม ฮึบดูเหมือนว่าเราจะเริ่มหิวแล้วนะทุกคน โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวทำการตัดต้นไม้นี้แล้วก็เต็มตัวหาแหล่งกบดานในคืนแรกเลย แหล่งกบดานที่ว่านี่ก็คือ ถ้ำนะทุกคนมองก่อน ตรงไหนดีล่ะเนี่ย ตรงนี้น่าจะ work นี่ฮึบ ชึบชึบ ชึบอึดเดินเดินโอ้โหตรงนี้ gravel เพียบเลย ฮึบ ฮึบฮึบฮึบไปทางไหนต่อดีแล้วเนี่ย อึบ <laughs> ไปไม่ได้ เอ๊ะอึบ เอ๊ะ ตรงนี้ก็มีถ้ำนี่แต่ว่ามัน gravel เพียบเลยอะทุกคน ถ้าเกิดเราเข้าไปเราอาจจะโดนแบบ gravel ทุบ <laughs> gravel หล่นใส่หัว โอ้โห ตรงนี้ก็มีช่องถ้ำใช่ไหม แต่ถ้าเกิดเราเข้าถ้ำแบบนั้นคืนแรกเราอาจจะแบบตุยได้อะ ตรงนี้ก็มีถ้ำเพียบเลยแถวนี้นะ ไปขุดจะขุดถ่าน ขุดยังไงดีเนี่ย งั้นนี่เลย เจาะแบบนี้เลยนี่ฮึบ ชุบ ชุบ นี่ขุดเลยปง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 เอาละได้ถ่านสักที ฮึบเรียบร้อยโอเค เราจะมีถ่าน ไปสร้างชอร์ในคืนแรกแล้ว นี่ฮึบ เดี๋ยวหวายกะว่าขุดถ่านกองนี้เสร็จก็จะทำการ หาถ้ำเอาไว้แบบกบดานในคืนแรกนะ นี่ฮึบ ชึบ นี่ กึบกึบขอถ่านหน่อยนะครับ ถ่านเพียบเลย level up โหข้างบนก็มีถ่าน นี่มันแหล่ง ซุกซ่อนถ่านชั้นยอด ชึบ ขี่เรียบร้อยโหทุกคนมันเริ่มจะมืดแล้วนี่ เดี๋ยวฉันยังไม่ได้แด่งกบดานเลยนะเนี่ยโอ้โห ทำไงดีล่ะเนี่ย เดี๋ยวไปหาแหล่งกบดานในคืนแรกก่อนนะทุกคน อึบ อึบ ตรงไหนดีเนี่ย โอ้หรือว่าเราจะทำการขุดดิ่ง ขุดดิ่งแบบสะบัดไปเลยดีไหม ขุดเข้าไปในถ้ำอ่ะ แต่ตรงนี้มัน gravel เพียบเลย น่าจะไม่ใช่เรื่องดีนะ โอเค จัดการน้องแกะก่อน อย่างน้อยฉันขอเตียงนอนสักหนึ่งอันก็ยังดีอ่ะ โอเค เรียบร้อย เอ จะกบดานตรงไหนดีเลยเนี่ย โอ้ตรงนั้นมีน้องม้า น้องม้าด้วย สวัสดีครับน้องม้า ว่าแต่ จะกบตรงไหนดีเนี่ย นั่นน่ะสิ ฮึบ จะตายอีกครั้งวะเนี่ยฮะ ยังหาแหล่งกบดานไม่ได้เลยอ่ะ <laughs> โอเค งั้นเมื่อหาไม่ได้แล้วก็ทำการ นี่ไง นี่ ขุดตรงนี้ไปเลย จบ <laughs> เจ้าซอมบี้ทั้งหลายแหละอย่าเพิ่งเกิดมานะ เข้าใจไหม อุ๊บ อุ๊ย เหมือนจะมีเสียง ฮึบ อุดก่อน <laughs> เสียงเหมือนซอมบี้เลยอะเสียงเหมือนเจ้า skeleton เลยอะเดี๋ยวเราทำการ craft torch ก่อนนะทุกคน ทุกคนจะได้มองเห็นนะ นี่ โอ้ย เรียบร้อย โอเค เราทำการ craft ประตูกันต่อเลยนะ นี่ นี่ ชึบ อุ๊ย ไม้เก็บมาน้อยเกินไปปะเนี่ย โอเค ชึบ นี่ เดี๋ยวเอาทอดไว้ตรงนี้ด้วย เดี๋ยวเราจะแบบแอบไปปักหน้าบ้านกันทุกคน ฮึบ จะปักทันไหมเนี่ย <laughs> เฮ้ย เราขุดข้างในลึกๆก่อน ฮึบ ไม่ใช่ขุดไปแล้วเจอกับโชเด เจอเพื่อนอยู่ข้างในถ้ำนะเนี่ย เอ๊ยยังไงดี อึ๊บ เอาละ นี่ โอ้ย กลัว ฮึบ เก็บก่อน ปิดประตูเรียบร้อย โอเค เราทำการขุดทะลุทะลวง ดิ่งทะลุเวหาดีกว่า นี่ ฮึบ นี่คืนแรกของเรา คืนแรกของอื่นอาจจะแบบดีกว่าหวายอะ <laughs> คืนแรกของหวายทำไมมันดูแบบทุกอย่างไม่เป็นใจเลยอะเกิดมาก็คืนโดนน้องหมีทุบตายในคืนแรก น่าสงสารอะ โอเค เดี๋ยวเราจะขุดให้เป็นช่องเป็นช่องเลย นี่คือ เดี๋ยวเราจะทำการกบดานที่นี่สักคืนหนึ่งดีไหมเนี่ยฮะ โอเค ฮึบ นี่สร้างโต๊ะ crafting table สร้างเตียงนอนเลยชึบเอาละคืนแรกของเราก็ทำการนอนในถ้ำดีกว่าเนาะนี่ฮึบ ราตรีสวัสดิ์ทุกคน อ๋ออรุณสวัสดิ์ท้องฟ้าแจ่มใสนะโอเคเดี๋ยวเราทำการนี่ย้ายแหล่งกบดานกันเลย ฮึบ เอ๊ะเดี๋ยว เจ้าที่ขุดของเรามันจะพังใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเราทำการคราฟใหม่เลยนี่ชึบ อันนี้ก็ทิ้งดีไหมโอ๊ยไปทิ้งข้างนอกดีกว่าทิ้งข้างในเดี๋ยวมันจะเข้าตัวนี่ อึ๊บ ขุดยากซะเหลือเกิน นี่ อึ๊บ อึ๊บเรียบร้อย โอ้โห เพิ่งสังเกตหลอดอาหารทุกคน ตอนนี้หลอดอาหารของเราเริ่มลดลงแล้วนะ ก่อนที่เราจะออกเดินทางนะทุกคนเขาหวายขอทำการ สร้างเตาเผาก่อนดีกว่านะ เดี๋ยวเราจะหิวระหว่างทางได้นะ นี่ฮึบ นี่ ก็ตั้งตรงนี้แหละ นี่ย่างเนื้อแกะเลยใส่ถ่านลงไปด้วย ชึบ นี่รอสักครู่ โอเคหวายว่าจะทำการอัปเกรดขวานเป็นแบบ เหล็กดีกว่า เอ้ย เป็นหิน เหล็กที่ไหนเรา โอเค ตรงนี้มีธนูด้วย เก็บก่อน skeleton น่าจะแบบมาตายตรงนี้ใช่ไหม นี่แล้วก็ทำการตัดต้นไม้ตรงนี้เลย ฮึบ ปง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 ฮึบอึบ ชึบ ชึบ หวายอาจจะเล่นดูงงๆหน่อยนะทุกคน เพราะหวายไม่ค่อยได้เล่นเกม Minecraft สักเท่าไหร่นะ จริงๆเป็นคนชอบเล่นเกมนี้นะ แต่ก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้มาเล่นแบบจริงๆจังๆสักเท่าไหร่นะ โอเค ได้หรือยังเนี่ย เนื้อของเรา นี่เรียบร้อย อาหารมื้อแรกของเราเป็นเจ้าเนื้อแกะย่างนี่กินเลย งอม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  โอ้ยอิ่มอร่อย ย้ายแหล่งกบดานดีกว่าทุกคน นี่ขุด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  ฮึบ ไป ก่อนจะย้ายทำเล ตัดต้นไม้ต้นนี้ก่อน นี่ ฮึบ ตัดเร็วขึ้นนะเนี่ย พออัปเกรดเป็นหิน ฮึบ ชึบ เรียบร้อย โอเค ไปทางไหนดีละเนี่ย เดี๋ยว เฮ้ย นั่นมันเหล็กนี่ โอ้โห โชคดีมากอะทุกคน จริงๆ เราทำการกบดานอยู่แถวๆนี้ก็ได้นะ เพราะว่าแถวนี้แบบแร่เพียบเลยอะเดี๋ยวไปเก็บถ่านแล้วก็เหล็กก่อน โอ้โห โชคดีมากอะ ถึงแม้ว่าภายใต้ความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีอยู่นะทุกคน นี่ ฮึบ ไต่ขึ้นไป นี่ ทุบป้องป้องป้องขุดก่อน ฮึบ นี่ แงนขึ้นไป นี่ โอ้โห ได้ อ้าว เดี๋ยว gravel เต็มเลย แล้วฉันได้ โอเค ยังได้เหล็กนะทุกคน โอ้โห อันตรายอะ gravel เพียบเลยอะ ขิดในวันแรก นี่ ขุดก่อน ชึบ โห เหล็กเพียบเลย นี่ ฮึบ จะเจออะไร หล่นทับใส่เราอีกปะเนี่ยอะ น่ากลัวเหลือเกิน นี่ ขุดก่อน ฮึบ ฮึบ ขุดตรงนี้ด้วย ชึบ โอเค เรียบร้อย โอ้โห ตรงข้ามก็ยังมีเหล็กอีก ฟิน บอกเลยว่าฟิน เราจะเก็บ copper bar ไปเลยดีไหมอะ เก็บไปเลยดีกว่า ฮึบ เผื่ออนาคตภายภาคหน้าอาจจะ ทำสายล่อฟ้าใช่ไหม ตรงนี้ก็มี เรียบร้อย เดี๋ยวเราทำการ ขุดเหล็กฝั่งนู้นแล้วก็ไปหาที่มัน <laughs> แหล่งกบดานที่มันดีกว่านี้ดีกว่านะ ชึบ เรียบร้อย โอเคไปละทุกคนเราไปหาแหล่งกบดานกันดีกว่าเนาะ นี่ โอ้โห ตรงนี้ก็เป็นเมืองหิมะอีกแล้วเหรอเนี่ย เราไต่ขึ้นที่สูง เฮ้ย น้องกระต่าย สวัสดีเจ้าน้องกระต่าย นี่อยากเป็นอาหารให้เราไหมอะ <laughs> โอเค เราไปหาทำเลดีกว่า ฝั่งนู้นน่าจะมีแบบพื้นที่ที่มันเขียวชอุ่มกว่าเนี่ย ฮึบ ชุบ ตรงนู้นก็เป็นพื้นที่เขียวชอุ่มใช่ไหมเดี๋ยวเราขอทำการสำรวจตรงนี้ก่อนนะทุกคน เผื่อว่ามันจะดีกว่า หรือแย่กว่าเนี่ย เฮ้ย นั่นมันน้องอันปากล้า น้องอันปากล้า อุ้ยน่ารักอะเข้าไปใกล้ๆน้องได้ไหม โอ๊ย ตกเจ็บ เราเข้าไปทักทายน้องได้ไหมอะเราสามารถเอาเขามาเลี้ยงได้ไหมทุกคน ไปหาน้องสิ สวัสดีน้องอันปากา อุ้ยขี่ได้ด้วย โห มาอยู่กับเราไหมโอ้ยน้องชอบเรา น้องชอบเราทุกคน แล้วเราจะ ไลท์ <laughs> ขี่ไม่ได้อะต้องมีเชือกจูงแน่เลยอะน้องอัลปาก้าอุ้ยลาก่อนนะน้องอัลปาก้า ถ้าเกิด เรามีวาสนาต่อกันเราอาจจะได้เจอกันอีกเนาะเฮ้ย ตรงนี้สวยมากอะทุกคนเป็นน้ำตกโอ้โหน้ำตกสมส่วนนะ น่าจะเป็นแหล่งสร้างบ้านได้ดีนะโอเคเดี๋ยวทำการเก็บถ่านตรงนี้ก่อน ฮึบ นี่เวล up เวล3แล้ว ฮึบไม่รู้ว่าจะเวล3นี้ได้นานเท่าไหร่นะ ชอบตายอะ พยายามจะไม่ตายอยู่ ชุบ โอเค เรียบร้อยเราน่าจะทำการขุดเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยว พระอาทิตย์จะตกดินอีกแล้ว โอ้โห ไม่ได้การละเราต้องไปหาทำเลสร้างบ้าน ฮึบ เอา ร้อนอีก เล็งเล็งดีๆก่อน ฮึบ โอเค เฮ้ย ตรงนี้มีผึ้งด้วยทุกคน เอาน่ะ ตรงนี้น่าจะเป็นแบบแหล่งอุดมสมบูรณ์ เราทำการกบดานที่นี่ดีไหมทุกคน มีผึ้งด้วยอ่ะ ฟินอ่ะ มีทั้งอันปากกาแล้วก็มีวิวที่มันสวยสดงดงาม โอเค เดี๋ยวเราทำการกบดานแถวๆนี้ดีกว่าเนาะ โอเค เราไปหามุมถ้ำดีกว่าทุกคนรอบนี้นะ ตรงนี้ดีกว่า โอเค แล้วก็เจาะลงไปเลย เป็นสองประตู ฮึบ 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 ชุบ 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 อึ๊บ เอาตัวเข้าไป แล้วก็แปะประตูก่อน แปะประตู ฮึบ ชุบ เปิด ชุบ โอเค เดี๋ยวเราเอาทอสไปปักด้วย ทอสไปปัก <laughs> มันจะไอ้นั่นไปปะเนี่ย ฮึบ โอเค สวยงามแล้วก็ทำการขุดทะลุทะลวงอีกครั้งหนึ่ง นี่ ให้มันเป็นแบบบ้านในคืนแรกของเรา จริงๆไม่ใช่คืนแรกนี่ <laughs> คืนที่2แล้วโอเค ขุด ขุด ขุดก่อน นี่ ฮึบ อีกสักมุมหนึ่งแล้วกัน จะได้ไม่ดูแคบเกินไป จริงๆเราขุด แหล่งกบดานหลายที่มากอะโอเค วางเตียงนอนเลย ปึ๊บ แล้วก็นอนเลย คือราตรีสวัสดิ์อีกคืนนึงครับโอ้เช้าอากาศแจ่มใส นี่ เกิดมาก็เจอน้องผึ้งเต้นระบำเต็มไปหมดเลยอะโอเคทุกคนสำหรับ EP แรกมันอาจจะยังไม่ค่อยมีอะไรมากเนาะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้หวายด้วยนะ ชอบไม่ชอบเป็นไงนะคะ สามารถคอมเมนต์มาบอกหวายกันได้นะทุกคน สำหรับคลิปนี้หวายขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย